สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่เรามาตามสูตรของ เลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ มาดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากเลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ มาดูแม่สูตรของเรานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แม่สูตรงวดที่เก้าสิบหกนะครับ ตัวเด่นนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดู หลักหน่วยนะครับ สูตรหลักหน่วยของเรานะครับ เราก็ทำมาได้ประมาณนี้นะครับสูตรหลักหน่วย ก็ ตัวชนนะครับงวด นะครับตัวชนที่เก้า มาที่เก้านะครับตัวชนที่ ก็ไม่ค่อยโฟกัส ตัวชนที่เก้ามาเก้าตัวงวดต่อมาชนที่ เก้าก็ออกเจ็ดเก้า งวดต่อมานะครับสามสูตรนี้ชนกันที่ศูนย์นะครับ ก็มาที่ศูนย์ศูนย์ งวดนี้ก็ ชนที่เจ็ดเก้าศูนย์สอง มาที่เจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ด งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวชนนะครับหลักหน่วยของเรามีสอง สาม สี่นะครับ ก็มาที่สี่นะครับได้ออกเก้าสี่นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ที่เราทำมาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้มีได้ตัวชนอยู่สี่ตัวนะครับหก แปด เก้า หนึ่งนะครับ ตัวชนเป็นหลักหน่วยนะครับ คราวนี้พอเราได้หลักหน่วยมาแล้วนะครับ นี่คือสูตรของเรานะครับ คลิปที่แล้วก็ตัดด้วยแต้มให้นะครับ คราวนี้เราก็จะมาตัดหลักหน่วยนะครับตัดด้วยหลักหน่วยนะครับ เด่นปักหลักนะครับ เขียนไว้ เขียนไว้ตรงนี้นะครับ เด่นทับ ปัก เด่นทับปักหลัก หน่วยนะครับ ก็มีตัวเลขคือ หลักหน่วยของเราตัวเลขของเราคือ หก แปด เก้า หนึ่งนะครับ ถึงว่าตัวนี้ หก แปด เก้า หนึ่งนะครับเลข เลขปักหลักหน่วยของเรานะครับ คราวนี้ เราก็จะมาดูว่าหลักหน่วย ที่มีหกแปดเก้าหนึ่ง ในชุดแต้มของเรานะครับ ในชุดแต้มของเราที่มี หลักหน่วยเป็น หกแปดเก้าหนึ่งนะครับ อย่างตัวนี้เราก็เพราะว่าตัวนี้เรายังไม่กลับยังไม่ปักหลักนะครับ ถ้ามีแปดสี่ เราก็เอามาเป็นสี่แปดนะครับ เพราะว่าจะได้ให้แปดมันมาอยู่หลักหน่วยประมาณนั้นนะครับเพราะ พอชุดนี้เรายังไม่ปักหลักนะครับ เราก็จะมาลงตัวปักหลักให้นะครับ ตัวนี้ก็ อย่างตัวนี้ก็จะมีสี่แปดก็จะเป็นแปดสี่นะครับ แปดสี่ เก้าสาม ก็จะเป็น สามเก้านะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สองสังเกตไม่มีนะครับ ก็จะมีหกหกนะครับ หกหกนี่ก็จะเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ลงไว้เลยหกนะครับเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ต่อไปแต้มที่สามก็จะมีหกเจ็ด มีเลขหกนะครับ มีเลขหกก็จะเป็นเจ็ดหก เจ็ดหกนะครับ แปดห้า มีเลขแปดนะครับก็จะเป็นห้าแปด ห้าแปด ตัวนี้เก้าสี่สี่อ๋อก็เป็นสี่เก้านะครับ ศูนย์สาม จะไม่มีนะครับไม่มีศูนย์สาม หนึ่งสองมีเลขมีเลขหนึ่งนะครับก็จะเป็น สองหนึ่งแทนนะครับ แล้วก็ แต้มที่สี่แต้มสี่นะครับหกแปดนะครับมีทั้งหกทั้งแปดเลย ก็ลงไปหกแปดแปดหก หกแปด แปด หกนะครับ เก้าห้า มีเก้าก็จะเป็น ห้าเก้านะครับ ศูนย์สี่ไม่มีนะครับ หนึ่งสามก็จะเป็นสามหนึ่ง เจ็ดเจ็ดไม่มีนะครับเจ็ดเจ็ด ไม่มีเจ็ด ต่อไปหกเก้าเก้าหก มีทั้งหกทั้งเก้าก็เป็น หกเก้าแล้วก็ เก้าหกนะครับ เจ็ดแปดมีแปดนะครับ แปดหลักหน่วยก็เป็น เจ็ดแปดนะครับ ศูนย์ห้า ไม่มีศูนย์ไม่มีห้านะครับหนึ่งสี่ ก็จะเป็น สี่หนึ่งนะครับ ส่วนไปแต้มหก ก็จะมีหกนะครับก็เป็นศูนย์หกแทน ศูนย์หก เจ็ดเก้ามีเก้านะครับเป็นเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหนึ่งห้า ก็จะเป็นห้าหนึ่งนะครับ แปดแปดนะครับ แปดแปดนะครับแปดแปดเป็นแต้ม แต้มหก แปดแปด ต่อไปแต้มเจ็ด มีทั้งหกทั้งหนึ่งนะครับมีก็มีหกหนึ่งแล้วก็ หนึ่งหกนะครับ เจ็ดศูนย์ไม่มีนะครับเจ็ดศูนย์ไม่มีในนี้ มีแปดเก้านะครับแปดกับเก้า ก็เป็นแปด เก้า เก้าแปด แปดเก้าต่อไปแค่แปดนะครับแต้มแปดก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับ แปดศูนย์มีเป็นศูนย์แปด หกสองมีหกนะครับก็เป็น สองหกนะครับ เก้าเก้านะครับเก้าเก้าเป็นเลขเบิ้ลนะ โอเคนะครับ ก็ตัดแล้ว ตัด หลักหน่วยมาแล้วนะครับหกแปดเก้าหนึ่งจะได้กี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ เก้า สองสิบแปดยี่สิบเจ็ดชุดนะครับ ตัดเฉพาะหลักหน่วยได้ยี่สิบเจ็ดชุด นะครับ ก็ ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับนี่ขนาดว่าตัด นี่ขนาดว่าตัดหลายหลาย หลายตัวเลขแล้วก็ยัง ยังเยอะอยู่นะครับ ก็มาทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าแนวทางตัวเลข มันก็จะมาประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราคัดจากชุดเต็มเข้ามาแล้วนะครับชุดเต็มที่ยังไม่ปักหลักนะครับ มาตัดแต้มก็ยังไม่ปักหลัก แต่ตัวนี้มาปักหลักที่หลักหน่วยนะครับ หก แปด เก้า หนึ่งนะครับ ตัดออกมาแล้วนะครับ ตัดออกมาแล้วก็จะ ก็ยี่สิบเจ็ดชุดนะครับ ตัวตรงนะครับคือตัดมาแล้วเป็นตัวตรงนะครับ ตัดมาแล้วเป็นตัวตรงนะครับ คราวนี้ว่า ถ้าท่านไหนที่มี เลขดับ สมมุติสมมุติเราไปตัด ตัดเลขดับนะครับ ดับที่แปด ทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ เราก็มาตัดเลขแปดออกนะครับทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับก็จะเหลือน้อยลงนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ตัวเลขดับ ก็ ไม่อยากให้ใช้นะครับคือ มันก็มีโอกาสพลาดมีโอกาสหลุดนั่นแหละนะครับ ก็ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีตัวดับตัดดับ ดีๆหรือตัวเด่นในใจนะครับท่านก็มา สามารถมา มาเปรียบเทียบกันได้นะครับเพื่อจะเป็นแนวทางที่มัน เหลือน้อยลงเหลือน้อยชุดลงนะครับ ลดต้นทุนลงไปได้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบทสรุปเราก็คงจะสรุป เลขเด่นให้มันเหลือน้อยลงมากกว่านี้นะครับ แต่ชุดนี้ก็ ก็ดูไว้ก็เป็นคร่าวๆแล้วแหละ ก็รู้แล้วแหละว่าเลข มันต้อง ต้อง ต้องอาจจะมาในแนวนี้นะครับ ดูเป็นแนวทางไว้นะครับ ก็มีเข้ามีหลุดเป็น เรื่องธรรมดานะครับเพราะว่า ไม่ทราบว่าเลขกองฉลาก กลมๆนะครับมันจะลงมาตัวไหนนะเลขอะไรนะครับก็ ทำให้ดูเป็นแนวอย่างเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางแค่ เป็นการคำนวณสถิติที่ผ่านมานะครับ จำนวนสถิติที่ผ่านมานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัวเด่น ตัวเด่นปักหลัก หน่วยนะครับ อย่างงวดที่แล้วเราก็ ปักหลักที่หน่วยมานะครับ ก็มาเข้าตัวรองนะครับ เรามาเป็นตัวรองแล้วนะครับ ปักหลักตรงแล้วมันก็เข้ามาเข้าตรงนะครับเก้าสี่นะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วที่เราสรุปให้นะครับ หนึ่งเดือนสามหกแปดนะครับ ก็งวดนี้หวังว่า หวังว่าสูตรของเราจะเดินต่อนะครับ เดินมาให้เราต่อนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ ขอบคุณล่วงหน้านะครับที่จะกดติดตามให้นะครับ ก็ไว้พบกัน คลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปอาจจะอาจจะมีตัวเลขเด่นมาตัดหรือปักหลัก สิบมาตัดอีกทีนะครับ แล้วค่อยสรุปกันนะครับ อย่าลืม กดติดตามไว้นะครับ จะได้รับชมคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มีอะไรก็กดคอมเมนต์ได้นะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ